ตู่ นันทิดาไม่ลืมวันสำคัญร่วมทำบุญวันเกิดอดีตสามีเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพรุ่นเก่าอย่างคุณตู่ นันทิดาแก้วบัวสายนักร้องหญิงชื่อดังปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการที่มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องเพลงชนธิดาที่เกิดกับอดีตสามีเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อักษวเหมและต้องบอกว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆเมื่อล่าสุดคู่รักมิตรภาพที่ดีอย่างตู่ นันทิดาไม่ลืมวันสำคัญร่วมทำบุญวันเกิดอดีตสามีเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อายุครบห้าสิบสามปีโดยมีลูกสาวอย่างเพลงชนธิดาและแฟนหนุ่มเป็กเสรณีร่วมทำบุญด้วยโดยเพลงชนธิดาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Daddy ห้าสิบสาม Birthday Morris วันเกิดพ่อหมาของลูกหมาขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณค่ะ